ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา ทรี อาร์ ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี เอ็น ดี ไฟว์ เอ็ม เอ็กซ์ กองทุนสื่อ ปั้นเวทีรางวัลเชิดชูเกียรติสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสื่อปั้นเวทีรางวัลเชิดชูเกียรติสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สิบสาม ผลงาน คว้าถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เปิดตัวโครงการ เวทีรางวัลเชิดชูเกียรติสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จับมือภาคีเครือข่ายมหาวิทยาลัย คณะผู้เชี่ยวชาญและผู้ทรงคุณวุฒิคัดเลือกสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เพื่อคว้ารางวัลเกียรติยศสูงสุดถ้วยรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อยกย่องและเชิดชูเกียรติผู้ผลิตสื่อน้ำดีมีคุณภาพและสร้างสรรค์สังคมเชิงบวกดร.ยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมและประธานอนุกรรมการบริหารงานกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์กล่าวว่า ทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าผู้คนเข้าถึงสื่อได้ง่ายในทุกช่องทาง ในขณะที่เราก็พบเห็นข่าวที่ไม่สร้างสรรค์เกิดขึ้นมาก เช่นเว็บการพนัน เว็บลามก การสร้างข่าวปลอม คลิปความรุนแรง และการปั่นกระแสข่าวต่างๆ ซึ่งกลายเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อความคิด ความเชื่อและพฤติกรรมของประชาชน โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชน ทางภาครัฐเองได้เฝ้าระวังสื่อที่ไม่ปลอดภัยโดยอาศัยกฎเกณฑ์มาตรการทางกฎหมายต่างๆ เป็นเครื่องมือในการกำกับดูแล เช่น การจัดระดับความเหมาะสมของรายการโทรทัศน์ ซึ่งไม่เพียงพอต่อสังคมปัจจุบันเพราะสามารถเปิดดูย้อนหลังได้ จึงเห็นว่าควรมีการกำกับดูแลสื่อในเชิงบวก ที่เป็นการสนับสนุนและส่งเสริมพฤติกรรมที่พึงประสงค์ของผู้ผลิตสื่อ เพื่อเป็นแรงจูงใจให้มีการผลิตสื่อน้ำดีที่สอดคล้องตามกฎหมาย และสร้างคุณค่าต่อสังคมด้วยความสมัครใจสำหรับไฮไลท์ของเวทีนี้คือการมอบถ้วยรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งนับเป็นเกียรติสูงสุดของผู้ที่ชนะเลิศในแต่ละสาขาจำนวน สิบสาม รางวัล สำหรับรองชนะเลิศในแต่ละสาขาจำนวน สามสิบเก้า รางวัล จะได้รับโล่รางวัลจากประธานกรรมการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ และสำหรับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าโครงการจำนวน เก้าสิบเจ็ด ผลงาน จะได้รับประกาศนียบัตรจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ทั้งนี้คาดว่าจะสามารถประกาศผลงานทั้งหมดได้ภายในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกห้า และจะจัดพิธีมอบรางวัลและถ้วยรางวัลพระราชทานตามลำดับต่อไป
แต่อย่างไรก็ตามฮะผมไม่เชื่อนะครับ ยังมีคนที่คิดผลิตคอนเทนต์ดีๆ
เพราะฉะนั้นก็ วันนี้เราก็จะได้เห็นว่าคนที่ต้องการกำลังใจต้องการ คือบางทีเนี่ยเรื่องของ
สิ่งที่เรียกว่าเป็นจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพไม่ได้ นะครับ ในขณะเดียวกันในฝั่งของ ประชาชนผู้ชมผู้ดูนะครับ ผู้รับสารเนี่ยก็ต้องตั้งหลักนะครับ เพราะว่าสื่อที่วิ่งเข้ามาหาเราเนี่ยมันมีจำนวนมากมายเหลือเกินของ การทำหน้าที่ดังกล่าวครับ ก็ ให้กำลังใจนะครับสำหรับคนที่ตั้งใจทำงานดีๆเช่นเดียวกับที่เราให้กำลังใจคนที่ผลิตสื่อดีในโครงการเวที
ครับและนี่แหละครับถึงแม้ว่าโดยพฤติกรรมนะครับในการบริโภคข้อมูลข่าวสารต่างๆเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้อง
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรารับสื่อทุกวันนี้เราต้องรู้เท่าทัน นะครับบางอย่างบางเหตุการณ์เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเป็นกระแสทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยมีสิ่งดีๆเยอะมาก เยอะจริงๆแต่ถูกเรื่องเรื่องเดียวนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่แย่เนี่ยไป
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก
Audio Jungle.